โลดสนอกไป
โอ้คือเก่าเลย ตายประเทศไทยลืมบ่ได้กดเลย ปู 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 นี่ยายจอยสิเอาไปดอง อันยายโฉมสิเอาไปดอง ตำส้มตำแซ่บแซ่บ อ๋อ นี่ปูตัวหนึ่งนางมาเก็บเอาล่ะ เก็บใส่ถังให้แน่
ก็มีตัวพอดออกมา
เออ นั่นแหละ เก็บไว้ทั้งสองสามตัว นั่น มีทั้งกุ้ง มีทั้งปู มีทั้งปลาเด้อ จะมา
ใส่อันใหญ่กว่าจังมันอันนี้
บื้อ ปุ่น ปุ่น
แบบมันดิน ก้อยเด้อ ก้อยเด้อแม่
ปูน กุ้งเป็นสดสด กุ้งเต้น มา ที่มาใส่หน้าจอเฮาเสยมันนี่ เอ้ย กุ้ง ได้พอป่นอยู่จ้า กับปู ปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มี อยากกินหยังก็กินเด้อ ตายแล้วสิบ่ได้กินผู้ใดเวลาเอาของคำของก่อนไปเล่น โอ้ เป็นคลิปสั้นได้สบาย ปูน้อย
ตาย
เออ ตายก็เอามันไปโลด บ่ตายก็เอาไปโลด ปูเด้อจ้า ปู ปู ปู
มันบ่ได้เอาไปซัก โอ้ย ก็เลยปะน้อยได้ยุคหนึ่งก็เลยบ่มีหมู่ตอนนี้
ได้พอป่นอยู่เด้อจานนี้เด้
โอ้ย
เอา